เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเซิร์ฟใหม่ครับเพราะว่าไอ้เซิร์ฟที่ผมลงไปเมื่อวานเนี่ยมันก็โดนโปรมุดนะของที่ฟาร์มมานี่คือหายเกลี้ยงเลย วันนี้ก็มาเซิร์ฟใหม่ที่เพิ่งเปิดมาเมื่อกี้เองเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ทำอาหารให้ม้าก่อนครับเพราะว่าม้าผมแบบยังวิ่งไม่ไวเลย ยังวิ่งประมาณสี่สิบกว่าเองอะ แล้วก็ค่อยไปซื้ออาหารแล้วก็ให้มันกินเนี่ย ให้อัพเป็นเลเวลห้านะมันจะได้วิ่งไวๆ นี่ ก็ว่ายากได้เท่าไหร่แล้วนี่ เดี๋ยวรอสักหกนะ นี่แค่นี้พอไป แล้วก็ยิงทิ้งด้วยครับเพราะว่า ไอกองไฟมันสามารถตั้งได้ไม่เกินห้า แล้วก็ทำลายไป กว่ามันจะพังก็นานอยู่นะ มาเดี๋ยวจะไปเข้า trade zone ครับเดี๋ยวจะไปซื้ออาหารม้าเนี่ย ซื้อกับอะไรเนี่ย แล้วเราก็มาอัพให้มันนะ ตอนนี้ยังเป็นแค่เลเวลหนึ่งเองเนี่ยวิ่งก็ช้าดูดิ ตอนนี้วิ่งสามสี่สิบกว่า ไป ตอนนี้มีเสียงปืน ดูดิ ก่อนที่เราจะไป trade zone มาเล่นพวกนี้สักหน่อย หวังว่าเราจะไม่ร่วงเองนะ ข้างหน้าเราครับ สองคน มา และนี่ไงแล้วก็ร่วงไป แล้วก็ซ้ำไปครับนี่ไง ได้ปืนลูกซองมาครับเฮ้ย นี่ไงแล้วมีคนมาเพิ่มอ่ะแต่ก็ร่วงไป นี่ เก็บปืนมาแต่นี้ก็ได้ปืนลูกซองครับจากที่เรามีกระบอกเดียวเมื่อกี้เนี่ย แล้วได้ของมาด้วย เก็บมา มีชุดเกราะด้วยครับสวย มาเดี๋ยวไปเข้า trade zone แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปซื้ออาหารถุงให้มันกินนะมันจะได้ up level ครับ ตอนนี้ข้างหน้าเราหลายคนเลย และก็ร่วงหนึ่งโอ้ยโอ้โหแล้วชุบไวมาแต่ก็ร่วงครับ มา มาแล้ว และก็เรียบร้อยโอเค เก็บของมา นี่ไง มา ผมว่าเราไปดีกว่าครับตอนนี้ผมได้ปืนมาเดี๋ยวไปเก็บปืนหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ม้าผมก็เริ่มไวขึ้นแล้ว และมาถึงบ้านเราและนี่ก็คือบ้านผมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน เอาไว้มีที่เก็บของก็พอละ นี่ โอเคโอ้ยโอ้โห และดูดิ แต่ละคนที่ผมยิงไปนี่แบบมีแต่ชุบมา เอาเรื่อง เดี๋ยวร่วงไป นี่ไง เฮ้ยผมยิงไปสองคนเลยนะที่ชุบไวมาเนี่ย มันจะเล่นเราว่ะ อย่างนี้คือเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ยิงไปนี่ลุกมา เฮ้ย แล้วมีจักรยานมานี่ไง นี่ ตอนนี้ยิงบอสอยู่ครับใกล้จะตายละ แล้วมีคนมา ดูดิ เลือดบอสนี่นิดเดียวอ่ะ มันมาแล้ว เฮ้ย นี่ไงแล้วลงมาก็เรียบร้อย โอเค เก็บมาครับโอ้โหดูดิได้กล่องใหญ่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปตั้งในบ้านเรานะ มาโอ้โหและบอสก็ตายพอดีอ่ะ ไม่ได้เห็นเลยว่ามีของอะไรบ้างเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับบ้านเรานะตอนนี้ได้กล่องใหญ่มา เดี๋ยวไปวางกล่องใหญ่ในบ้านเราเลย นี่ ผมว่าผมต้องไปทำบ้านเพิ่มละ อันนี้คือบ้านเริ่มต้นไง เดี๋ยวไปทำบ้านใหม่แล้วกันนะครับตอนนี้ของก็เริ่มมาเนี่ย กล่องก็ได้มาแล้ว เฮ้ยเสียงเท้า มีคนจะเปิดห้องการโอ้ย และนี่ไงยิงเข้าหัวเม็ดเดียวร่วง เก็บมาได้ลูกซองมาแล้วก็ มีคนเปิดห้องการ์ดอยู่ นี่สบายใจเชียวแล้วก็ร่วงไป แล้วได้กล่องมาครับ ว้า ตอนนี้อยู่แถวเขียวล่างนะแต่คนไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยวไปหาเล่นแถวอื่นดีกว่า เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย นี่ไง แล้วก็ร่วงไป แสดงว่ามันไม่รู้ว่าเราดักว่ะ นี่ได้ลูกซองมาฟรี โอ้ยแล้วก็สูลูกซองหมดอ่ะนี่ไง มา แต่ได้ปืนลูกซองแฝดมาครับเอามาใช้เลย นี่ไงมาแล้ว และก็ร่วงไป เก็บมาดูดิโอ้โหแล้วเกิดมาไม่พักเลยอ่ะเพราะว่า เตียงใหญ่มีสองเตียงเลยเนี่ยบ้านนี้ แต่ไปดีกว่าครับเราได้ปืนลูกซองมาแล้ว เดี๋ยวเอาปืนมาเก็บนะ อันนี้คือบ้านใหม่เราเลย เราจะได้เก็บของครับ เฮ้ย ได้ออกมาแล้วนี่ไง เฮ้ย โอ้โหแล้วกลเบาเลยแต่ก็ร่วงไปครับนี่ไง เก็บมาครับ ไอคนนี้คือน่าจะเรดบ้านอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยแต่ก็ นี่ได้ของมาแล้ว แต่มีกลเบาด้วยครับเราได้มา ตอนแรกนี่คือนึกว่าลูกซองไงวิ่งไปหาเลย ไป เดี๋ยวไปดีกว่าครับตอนนี้ได้ปืนกลเบามาเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน เราเล่นลูกซองพอนะตอนนี้เนี่ย ปืนก็ยังไม่มีสโคปอะ และเรียบร้อยนี่ไงเจอคนฟาร์ม โอ้โหดูดิลูกซองอย่างเยอะ นี่ ของฟูจัดเลย เก็บมาครับ ตอนนี้กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวมาเก็บให้หมดเลยนะดูดิ ของดีอ่ะ นี่ พวกเฟืองแล้วก็เก็บมาเผื่อจะได้ทำเครื่องร่อนนะ มากลับบ้านครับแล้วก็เอาแค่นี้ดีกว่าในกระเป๋าก็เต็มแล้ว เดี๋ยวกลับไปเก็บก่อนแล้วกัน ตอนนี้มีคนขี่ม้าว่ะ เดี๋ยวมันมาแน่ครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมยิงเรียกนะ เดี๋ยวรอกลิ้งฟับ และเรียบร้อยเป็นไงเล่านี่ไง นี่ถ้าเป็นเนียนนะว่าไม่เห็นมันน่ะแต่ก็ มารอลงหลังจริงแต่เสร็จเราครับได้ปืนลูกซองมา ปะ เดี๋ยวไปเก็บปืนนะแต่นี่คือหลายกระบอกไง เราใช้กระบอกสองกระบอกก็พอแล้ว หลายบ้านนี้มีคนครับ เฮ้ย นี่ไง ไหลก็ร่วงไป เก็บมา ได้ลูกซองมา นี่ไง โอ้โห และรอบนี้มาตัวเปล่าเลยว่ะ กลับว่าจะมาเก็บปืนนะ แต่ไม่เหลือละ ไป แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลย เฮ้ย เกิดมาแล้ว เรายิงต่อเลย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย โอ้โห ดูดิ มันใช้กลเบาเลยอะ เฮ้ย โอ้โห ของดี ตอนนี้ผมได้ฟาร์มาร์ทมาครับ ไปแล้วจ้า นี่ เราเล่นหน้าบ้านนี่คือถึงกับเอาฟาร์มาร์ทมา เพราะว่าผมยิงไปสองสามรอบไง แต่ได้ฟาร์มาร์ทมาเลยครับ นี่ ไปแล้วครับ ของดี แต่ว่าปืนไม่มี scope นะ เหมือนเดิม อันนี้เพื่อนติดอยู่ในบ้านว่ะ เห็นไม่มีทางออกนะ เดี๋ยวมาช่วยตีครับ พวกผนังเนี่ย นี่ ไปครับ และร่วงครับสองคน เดี๋ยวมาชุบก่อนนะ อันนี้ปืนไม่มีสโคปอ่ะ เล่นอย่างยากเลย เฮ้ย แล้วจะขาดทำไมเนี่ย โอ้โห และเรียบร้อยไม่ทันว่ะ ไอ้ต้องเก็บของแล้วรีบไปแล้ว โอ้โห แถวนี้ก็มีลูกซองนะเมื่อกี้เนี่ย ที่เรายิงสองคนเนี่ย มาเก็บมา นี่ได้ปืนมาแล้ว ไป ไปดีกว่าครับ ตอนนี้เหลือเราคนเดียวแล้วไง เดี๋ยวโดนรูดขึ้นมานี่คือปืนกลเบาตกแน่ และดูดิ ไอ้นี่คือไปเก็บของอะ แต่ตรงนั้นมีป้อม เอ เค ครับ นี่เมื่อกี้น้องมันโดนน่ะ นี่ไงและร่วงไป ตอนนี้ผมใช้ปืนปืนนี้อยู่นะ มันสามารถยิงไกลได้อยู่ และนี่ไงร่วงไป แต่นี่มันน่าจะหาผมอยู่นะว่าผมอยู่ไหนเนี่ย เพราะว่าปืนนี้คือมันเงียบมากนะ ปืน วี เอส เอส เนี่ย นี่โคตรเนียน เฮ้ย เรียบร้อย เข้าในบ้านแล้ว ไม่รู้ว่าถึงในห้องบิวเปล่านะ แต่ก็น่าจะแบบไม่ถึงอะมาไปต่อครับ เดี๋ยวไปหายิงต่อ นะ
Follow me.
เฮ้ย และน้องมันได้ฟาร์มาร์ทว่ะ แสดงว่าเอากดแล้วก็ใส่ไปในเซฟเนี่ ย
Follow me.
ของดี แล้วก็ได้ฟาร์มาร์ทมาอีกแล้ว นี่ไงปะเดี๋ยวไปหายิงต่อครับอันนี้มันมีคนเรียกแร่ครับ ไปทำแร่ใหญ่เนี่ย นี่ แต่น่าจะทันอยู่นะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้เนี่ย บอกเลยว่าเสร็จเราแน่ อันนี้ผมก็ใช้เป็นปืนฟาร์มาส ยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้ว เดี๋ยวมาหากันครับ เมื่อกี้มันขึ้นแถวนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าไปยัง แถวนี้มันก็มีเป็นบ้านเหล็กอยู่นะเฮ้ย เห็นแล้ว นี่ครับ โอ้ย สองคนมา แต่เราฟาร์มาร์ทไง บอกเลยว่าชิวๆ นี่ เฮ้ย โอ้โหยนี่ไง และร่วงไป เฮ้ย โอ้โห และเรียบร้อยครับ เมื่อกี้นี่คือมันบินขึ้นเลยว่ะ ของจริง เรามาเจอโปรว่ะ และสองตัวด้วยนะ เอาเรื่องจัดเลยนี่ไง แล้วก็ร่วงไป แล้วอีกคนหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแล้วติดอย่างนี้ ติดอย่างนี้คือเสร็จเราแน่ โอ้โหแล้วไม่ตาย นี่ไงเหลือลูกโม่แล้วและเรียบร้อยร่วงไป มาสองคน นี่เดี๋ยวนี้คือผมว่าโปรน่าจะเริ่มมาแล้วนะไอเซิร์ฟเมื่อวานที่ผมเล่นมันก็เจอโปรครับที่โดนมุดเนี่ย แต่มาวันนี้ก็เจอโปรบินเมื่อกี้เนี่ย แสดงว่าโปรมันเริ่มมาเลยครับจากที่แบบหายไปนานมากอ่ะ นี่ อุตส่าห์แบบว่าไม่เจอโปรตั้งนานแล้วก็มาใหม่แล้วเนี่ย มา เดี๋ยวเสียดายครับไอโปรเมื่อกี้ที่ผมยิงตายแล้วนะแต่มันสองคนไงแล้วเหมือนกับว่า จะมีเสียงคลานด้วยครับแล้วจะมีแบบอีกตัว โอ้โหแล้วตรงนี้คือสองเท้า นี่ไงโอ้โหสามคน เอากันแล้ว ไม่ใช่ทีมเดียวกันด้วยครับแสดงว่าสองคน มา และร่วงหนึ่ง และเรียบร้อยนี่ไงมีคนเบาด้วย เสร็จโจร นี่ไง เก็บมาครับ เป็นเซตหนังนะยิงแบบนิดเดียวตายเลยเนี่ย นี่ สองกระบอกเลย ไปไปต่อครับ และดูดิตอนนี้ก็มีคนเรียกแร่ผมว่าน่าจะเป็นโปรตัวเดิมอ่ะ มาเรียกแร่แล้วก็ให้คนไปหานะเมื่อกี้นี่คือผมโดนมันไงมีคนเรียกแร่กว่าจะไปยิงก็ไปเจอโปร เฮ้ยโอ้โหดูดิ ไอตัวนี้มันพุ่งขึ้นไปแล้วก็มันโดดลงมา ของจริง นี่ไงยิงไป และก็ร่วงไป ต้องดูหลังดีๆครับ มาละ นี่ไงเห็นมาแล้วอะไรก็ร่วง อันนี้มีคนอยู่บนบ้านนะแต่ไม่ลงมา ไปดีกว่าครับเดี๋ยวไปหาคนอื่นต่อนะ ตอนนี้หาคนไม่ค่อยเจอเลยอะ ไว้และข้างหลังเรา ลงไหม อันนี้ผมถือความมาร์ทเลยนะ อ๋อแล้วไม่ลงมา ลงมานี่บอกเลยว่าเสร็จผมแน่นอนแหละ ไป แต่วันนี้ผมว่าเรามาแค่นี้ดีกว่าครับแต่ว่ามาสั้นๆนะเพราะว่าไปหาคนไม่ค่อยเจอเลยเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ไหนละ มาสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับเซิร์ฟนี้ไว้เราก็ให้เจอกันใหม่ วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละ